มาแล้วจ้า skin ใหม่ล่าสุดของสาวน้อย Little Girl ที่มีชื่อชุดว่าโดโรธี skin นี้สามารถซื้อได้แล้วในร้านค้าทั่วไป ราคาอยู่ที่ 1,038 เหรียญแดง หรือจะใช้เกลือม่วงแลกก็ได้เหมือนกัน 4,888 เกลือม่วง โดย skin ของสาวน้อย Little Girl ยังคงคอนเซปต์ความน่ารักสดใสของเด็กน้อยอยู่เหมือนเดิม โดยรอบนี้จะมาในชุดโทนสีฟ้า รองเท้าสีแดงน่ารักมากๆเลยนั่นเอง ในคลิปนี้เราจะเล่น skin นี้ให้ทุกคนได้ดูพร้อมกับเครื่องประดับใหม่ล่าสุดที่สามารถหาได้ใน rank ซึ่งผมเปิดได้พอดีพอดี นั่นก็คือทางด้านของกล้องดูภาพสไลด์นั่นเอง จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเกมเลยครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยครับนี่คือรูปร่างหน้าตาเต็มๆเมื่ออยู่ในเกมของโดโรธี skin ใหม่ล่าสุดของ Little Girl นั่นเอง นอกจากจะมี skin ใหม่แล้วก็มีเครื่องประดับใหม่ด้วยเป็นเครื่องประดับระดับสีม่วงครับมีชื่อว่ากล้องดูภาพสไลด์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้ดูทางด้านของเอฟเฟกต์ไปพร้อมๆกันเลยนั่นเอง แต่ที่แน่ๆตอนนี้เหมือนเราจะโดน hunter ไล่ล่าอยู่นั่นเองครับ hunter ของเราก็จะเป็น Nightmare หรือว่าฝันร้าย hunter พยายามที่จะล็อกเป้าหมายล็อกหัวพับไม้ยื้อเวลาแล้วใช้กระดาษไปหนึ่งทีแล้วผลักออกไปนี่คือเอฟเฟกต์ใหม่ล่าสุดของเครื่องประดับนั่นเองฮะนอกจากเอฟเฟกต์เมื่อสักครู่แล้วก็จะมีการสิ่งเพื่อนร่วมทีมก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วยนั่นเองฮะเดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องการจุกการหนีกันก่อนครับโทนทางด้านของ Nightmare ล็อกหัวกันเอาไว้ แล้วยึกยักกันอยู่วิ่งยาวๆแล้วพุ่งมาจังหวะแรกยังไม่โดนครับ ตัวเล็กๆแบบนี้บอกเลยว่าแสบจริงพริกขี้หนูนะครับจังหวะที่สองยังไม่โดนเอาละวนๆกันมาไม้อันนี้ห่วงเหลือเกินสำหรับ Little Girl แล้วโดนตีไปหนึ่งทีครับเจ็บไปแล้ว 50% แล้วขึ้นมาอยู่บริเวณชั้น2ของบ้านเกชาบ้านแยก มาดูว่าจะตามมาหรือเปล่าหรือรอข้างล่างหรือเหมือนจะตามมาตรงนี้ต้องโดดออกไปก่อนครับเอาละฮะจะล็อกเป้าหมายกันอีกหนึ่งรอบครับทางด้านของ Nightmare วิ่งกันยาวๆแล้วผลักกระดาษมาก่อนแล้วมีเพื่อนร่วมทีมอยู่ใกล้ขอสิ่งสักหน่อยได้หรือเปล่าไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้าเอาละครับตรงนี้ชีวิตของ Little Girl ฝากไว้ที่เอ็มบาร์เบอร์เพียงคนเดียวแล้วโดดมาจังหวะนี้ยังไม่โดนเอาละฮะอย่าวนๆกันมาตรงนี้ได้หรือเปล่าแล้วติดไปอีกหนึ่งครับโอ้โหบอกเลยว่าเหมือนเขาจะรีบแล้วตรงนี้โดนตีเข้าไปเรียบร้อยครับปลดล็อก skill เอาละต้องพับมายื้อเวลาวนกันใหม่แล้วครับแล้วพุ่งมาตรงนี้เอ้ายังล็อกเป้าหมายคนเดิมกันอยู่ครับแล้ววิ่งมาจังหวะนี้หูเรียบร้อยครับลืมเคลียร์เป้าหมายหรือเปล่าไหนแม่เอาละครับผมข้ามมาตรงนี้ต้องเหยียบไม้ไม่รู้ว่าโกรธใครมาแต่ตามเราแบบเต็มๆเลยนั่นเองมีกระดาษอยู่ขอผลักขอดันออกมาหน่อยไม้วนๆได้อีก2แผงครับผมยังไงฮะไหนแม่ล็อกเป้าหมายเป็น Little Girl สาวน้อยตรงนี้จะพุ่งหรือไม่พุ่งพุ่งมายังไม่โดดยังมีจังหวะกันอยู่ละวิ่งมายาวๆแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห มีเพื่อนมาใกล้ๆนะแต่ว่าสิ่งไม่ทันครับแล้วจับหิ้วขึ้นมาตรงนี้ระวางอุ้มเดินตีนิดนึงแล้วทางด้านไอ้ตำรวจต้องฉีกหนีออกไปก่อนครับ เอาละฮะวางกันไปครับเครื่องไซเฟอร์เสร็จไปหนึ่งนะ แล้วเพื่อไปวางโรงตรงบ้านเคชาอีกหนึ่งจุดครับ อย่างวนกันอยู่มาดูว่าจะรอดหรือเปล่าระหว่างเล่นก็ดูทางด้านของตัว skin ไปด้วยนะแล้วก็ทางด้านของเอฟเฟกต์เครื่องประดับชิ้นใหม่ล่าสุดครับ แล้วขี่มาแรงมาตรงนี้พุ่งมายังไม่โดนช่วยมาตรงนี้ยังปล่อยไม่ได้ทันเวลาแล้วช่วยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเอาละฮะสาวน้อย Little Girl โดโรธีครับมีโอกาสอีกหนึ่งรอบแล้วตรงนี้มีเพื่อนมารับ damage เอาไว้ให้นั่นคือปลายฟุ้ยหรือว่าไนท์แมนเองโอ้โหไนท์แมนเจอไนท์แมนนะชื่อเขาเหมือนกันพอดีเอาแล้วเดินติดนิดนึงครับผมพี่เด็กเดินฉีกขึ้นมาด้านบนแล้วมีขวามือจะไปหรือเปล่าแล้วฉีกมาด้านซ้ายครับมีไม้อยู่ใกล้ๆกันอยู่ครับโอ้โหคือมองมุมไหนก็น่ารักสำหรับ skin นี้แล้วตรงนี้อุ้มเพื่อนร่วมทีมไปที่เรียบร้อยครับ พยายามที่จะซ่อนรอยเท้าโอ้โหเกินไปมุ้ยเดินยัดไม้ตีอย่างนี้เกินไปเปล่า โอ้โหคือแบบเดินแบบไม่กลัวพับไม้เลยนะ เดี๋ยวเราช่วยนะครับ โอ้โหแล้วเครื่องไซเฟอร์เหลือ2เครื่องซ่อนรอยก่อน เหมือนจะเปลี่ยนนะหรือเปล่า เสียงหัวใจมันเบาลงนะน่าจะไม่เห็นเราครับทางด้านของ Little Girl ก็จะมีจุดเด่นเรื่องแบบว่าการซ่อนการแอบนี่แหละเอาแล้วไปเจอกับทางด้านของคอมโพเซอร์ครับรู้ว่าทางด้านของตัวเซเวอร์คนใหม่ล่าสุดและช่วยทางด้านของปลายฟุ้ยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยครับมีไทเทนเนอร์กันอยู่ กดเครื่องเพิ่มก็ได้นะครับเพราะมันยังเหลืออีกตั้ง3เครื่องครับ แล้วเสียงหัวใจยังเต้นกันอยู่จะตามทางด้านของคนเดิมหรือเปล่าหรือจะมาไล่ทางด้านของ Little Girl ตรงนี้วนๆกันมาแล้วเหมือนจะเจอทางด้านของ Little Girl อีกหนึ่งรอบครับมีไม้ให้เล่นกันอยู่ครับเอาละครับพับไม้ยื้อเวลากันไปโดนล็อกหัวกันมาแบบคมๆ เอาจริงหรือเปล่าหมออีกรายังมีไม้อีกหนึ่งแผงฮะ วนกันกลับมาตรงนี้ครับผม เฮ้ย ยังไงวะไอ้คนนี้มันหลายใจเหมือนกันนะมันจะเอาหรือมันไม่เอานะมันจะเอาหรือมันไม่เอานะเอ้ยเดี๋ยวไม่เห็นนะมันหลายใจเกินเดี๋ยวมันก็เอาเดี๋ยวมันก็ไม่เอาเอาแน่เอานอนกันมาไม่ได้เดี๋ยวเรากดเครื่องกันก่อนนะโอ้โหเครื่องเหลือแบบเต็มๆแบบ 100% เลยอะแต่ก็ต้องกดเอาไว้ก่อนนะเผื่อเพื่อนโดนโซนเครื่องนั่นเองแล้วดูจากเงาตรงนี้แล้วมีการบินเกิดขึ้นครับน่าจะไล่ตามทางด้านของฝูงแมลง entomologist แล้วขึ้นรถไฟเป็นที่เรียบร้อยจะตามโอ้ยโดนรถไฟชนไปหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมว่าโธ่แล้วไม่ยอมซื้อตัวเราก็ตกรถนะดิเอาละฮะตรงนี้ทางด้านของตัวหมออีกาครับน่าจะเปลี่ยนเป้าหมายหรือเปล่าครับเดินฉีกมาก่อนสำหรับโดโรธี Little Girl เดินวนมาไม่มีไม้ให้เล่นแล้วด้วยเอาหรือไม่เอายังเสียงหัวใจดังตึกตักกันอยู่แล้วเข้ามาใกล้ๆจังหวะนี้ต้องใช้ทางด้านของตัว Memory Fragment หรือกระดาษฉีกดีไปก่อนแล้วพุ่งมายาวๆจังหวะนี้ยังไม่โดนครับต้องออมต้องวนกันก่อนหวังว่าเพื่อนจะกดเครื่องเพิ่มเติมกันไปครับเดินมาแล้วจะลงด้านล่างทันหรือเปล่าแล้วต้องหุยยังโชคดีครับที่เขากระโดดพุ่งแต่ว่ามันไม่ทันครับแล้วมีไม้ให้เล่นอยู่อีกหนึ่งใช้ทางด้านของกระดาษดันไปก่อนยึกยักกันอยู่แล้วตรงนี้มีการล็อกหัวล็อกเป้าหมายแล้วเหมือนจะเปลี่ยนเป้าหมายอีกแล้วไม่เอาครับโอ้โหคือหลายใจจริงๆครับ เอาละ Hunter เช็คไปที่เรียบร้อยแล้วมีการพุ่งไปที่อีกาอีกหนึ่งรอบครับโอ้โหแล้วเครื่อง Cypher ตรงนี้ครับเพิ่งจะได้ประมาณ 35% ไล่ไปเจอเหมือนจะเป็น composer นักแต่งเพลงครับเราดูจากเงาสถานการณ์กันไปก่อนครับ แล้วตรงนี้ทางด้านของตัว Entomologist ต้องฉีกหนีกันออกมาแล้วเครื่อง Cypher ตรงนี้ได้อยู่ที่ประมาณ 60% ส่วนทางด้านของ Embalmer ครับกดเครื่องอีกหนึ่งเครื่องครับ 53% นั่นเอง กดกันแบบยาวๆมาดูว่าใครจะโดนไล่ใครจะได้แล้ว Entomologist เรียบร้อยครับดูจากเงาด้านขวามือฮะ และเครื่อง Cypher ของเพื่อนร่วมทีมเหมือนจะเยอะกว่าเรานะประมาณ 70-80% ครับ กดเครื่องกันมาเดี๋ยวเราช่วยได้อยู่นะถึงแม้ว่าเราจะเจ็บอยู่หนึ่งครับ เอาละฮะเครื่องเตรียมเรียบร้อยเข้าแล้วฮะ มาดูว่าทางด้านของ Little Girl สาวน้อยตรงนี้จะช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมได้หรือเปล่าและปาอีกาประจำวันนี้ยังหลบได้อย่างสวยงามเข้ามาใกล้ๆต้องจ่ายทางด้านของ Memory Fragment และฉีกดีกันออกมาครับมีไม้ให้เล่นกันอยู่อีกาตีหนึ่งยังไม่โดนครับเอาละครับแล้วมีการแอบแซบแอบช่วยมาไปที่เรียบร้อยจะโดนไหมแล้วตรงนี้ยังไม่โดนหูยนิดหนึ่งจริงๆแล้ววิ่งยาวๆแล้วเรียบร้อยโดนตีเข้าไปแล้วจุดเครื่องขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยเอาละครับผมมาดูว่าจะรอด3รอด4ได้หรือเปล่าเป็นเกมการจุด4คนแล้วตรงนี้ตาแดงๆไว้ใจใครไม่ได้อยู่แล้วครับแล้วตรงนี้ไม้3แผงยังอยู่กันอยู่ เอาฮะมีทางด้านของท่อรับอยู่ไกลๆด้วยแล้วยังยึกยักตรงนี้แล้วมันก็มาเรียบร้อยครับโอ้โหเอาละฮะแล้วอุ้ยตรงนี้มีโลงอยู่แล้วโลงอยู่หน้าประตูแล้วเพื่อนเรียกเกิดโลงกันเลยแล้วบอกอีกาพยายามที่เดินเข้าไปเอาละฮะมาดูว่าจะเปิดประตูทันหรือเปล่าดูจากรูปแอนิเมชันแล้วประตูยังไม่เปิดมาได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วเปิดประตูหน่อยได้ไหมแล้วตรงนี้เสียงตึกตักเข้ามาได้หรือไม่ได้แล้วพุ่งมายาวๆแล้วโดนทางด้านไปฟุยปุยฟ้าเอโตโมโรจิครับต้องฝืนให้เพื่อนขาดออกไปก่อนแล้วใช้กระดาษดันดันมาเฮ้ยเพื่อนอย่าหิวอู้ยแล้วล้มไปสองแล้วยังไงตรงนี้แล้วปุยไฟออกได้ครับ